อะเลย หกนาฬิกายี่สิบหกนาที เรื่องเล่าเช้านี้นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันครับ
สนับสนุนโดย เนสกาแฟเบลนแอนด์บลูกลมกล่อมหอมครบจบที่ซองนี้ ลินจือมินผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันมีส่วนช่วยในการนอนหลับ แอดด้าทูเดนซิตี้จากรองเท้าแอดด้า นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอยอร่อยได้นมได้เนื้อ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง
ก่อนจะความจำเสื่อม แบงค์เคยบอกว่าในใจแบงค์มีแต่แพร และเบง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 
เวเฟอร์กรอบราดคาราเมลโรยข้าวพองเคลือบช็อกโกแลต ที่มีสีความอร่อยในคำเดียว
แบงค์จำได้แล้ว
เบงเบงอร่อยไม่ลืม แล้วเธอเป็นใครเนี่ย
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เทพไทยให้ใช้แค่นิดเดียวไม่คิดว่าปากจะสะอาดครับแต่พอลองใช้ปุ๊บ ปากสะอาดไม่น่าเชื่อสะอาดทั่วทั้งช่องปากเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียวยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆครับ
ไม่มีวิกฤตไหน ที่คนไทยเอาชนะไม่ได้ เพราะคนไทยสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนไทยก็ยังยิ้มสู้ เพราะความใจสู้ของคนไทยเป็นกำลังใจให้กลุ่มปตท.มุ่งมั่นคิดเพื่ออนาคตและทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย
สมาร์ทฮาร์ทลูกสุนัขสารอาหารครบถ้วน
โตไวๆนะ
ฝันเก่ง เติบโตแข็งแรงได้ดังฝันสมาร์ทฮาร์ท
หกนาฬิกาสามสิบนาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับน้องไบร์ทวันนี้มีอะไร
มีคลิปของเจ้าเหมียวตัว